สวัสดีครับ ผมปณิธานเตชะนันท์นะครับ จาก Richco Harley-Davidson เชียงใหม่นะครับทีม Thailand นะครับ งานนี้ผมมาเข้าร่วมแข่งขันกับ Rimba Raid สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งใช้รถ Pan America นะครับ วันแรกที่ผมมาถึงนะครับ วันแรกที่มาถึงเนี่ยจะมีการลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนรับบีฟแล้วก็เอารถไปตรวจสภาพนะครับ ซึ่งสนามเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่อง dot approve มาก เรื่องของยางนะครับ แล้วก็ต้องมีไฟหน้า มีไฟท้าย มีไฟเลี้ยว คืออุปกรณ์ส่วนควบของรถค่อนข้างต้องครบนะครับ แล้วก็ตรวจรองเท้า หมวกกันน็อก กันบิดทุกอย่างครับ ค่อนข้างจะ safety มาก แล้วเป้น้ำในรายการแข่งขันเนี่ยได้ recommend ไว้ให้ที่ สาม ลิตร ไม่น้อยกว่า สาม ลิตรนะครับวันนี้นะครับสำสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ เราตื่นตีสี่เพื่อรวมกันตีห้าล้อหมุนสตาร์ทจากงานประมาณเจ็ดโมงเพื่อไปที่จุด start point นะครับ ขับรถไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลครับผมน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับ แล้วก็เขาก็จะขี่เป็นขบวนไปวันนี้ผมดูแล้ว โอ้โหงานค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะครับ เพราะว่ารถนี่แบบเต็มถนนไปหมดเลย แล้วพอไปถึงไปถึงที่งาน พอไปถึงพอเราไปถึงที่งานนะครับ ถึงที่งานเนี่ย วันนี้มีคลาส A คลาส C ออกก่อน คลาส C คือ Enduro แล้วก็มี ดี พี ดี พี คือรถ Adventure ที่เป็นหนึ่งลูกสูบ แล้วก็มีคลาส B คลาส B คือคลาสเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยซีซีนะครับ แล้วก็เป็นคลาส A คลาส A ก็คือ พัน ซีซี บวก ซึ่งเราเข้าแข่งขันในคลาส A นะครับ ออกตัวท้ายๆเลยครับ วันนี้ผมออกตัวไปอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ค่อนข้างจะ late ค่อนข้างจะท้ายมากๆนะครับสำหรับ Pan America ตัวนี้นะครับ ของผมเองเนี่ย ผมใช้วันนี้ผมใช้ไปทางดินประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ซึ่งรถเนี่ยค่อนข้างจะมี stroke โช้คที่ยาวมากกว่ารถในคลาสเดียวกันนะครับ ซึ่งทำให้ขี่ค่อนข้างง่ายมากกว่า แล้วก็ในการที่เราผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะจะใช้งานได้ดีกว่า โช้คก็จะไม่ยันอย่างเงี้ยครับ แล้วด้วยกำลังของรถมหาศาลครับทำให้ผ่านอุปสรรคได้ง่าย Track นะครับวันนี้ track ของใน Rimba Raid เนี่ยผมว่าค่อนข้างครบรสเลยนะครับใน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล มีลื่นบ้างนิดหน่อย หลักๆเลยคือเป็นดิน แล้วก็เป็นหินกรวด หินลอยก้อนใหญ่ แล้วก็ลงเขา มีทรายเป็น Special Stage นะครับ ผมว่าค่อนข้างครบเครื่องครับ track นี้ค่อนข้างครบเครื่อง ใช้หลักๆเลยก็ sprint sprint ใช้เยอะมากครับ แล้วเขาวางผมว่าวางวางเส้นทางได้ค่อนข้างดี ผมขี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลผมไม่เคยเจอถนนเลย ผมไม่เจอถนนเลยนะครับ มีแต่หินแต่ดินแต่กรวด แล้วก็เขาค่อนข้างใส่ใจเรื่อง safety เนาะมีทั้งชุดปฐมพยาบาล checkpoint มีคนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเนี่ยผมมองว่าสักครั้งหนึ่งควรจะมาใน Rimba Raid นะครับ คุณจะได้ขี่จริงๆ จริง ๆ จังๆ คุณขี่กับตัวคุณเองเลย คุณอยากจะไปให้เร็วคุณก็ชนะใจตัวคุณเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณ Richco Harley-Davidson เชียงใหม่นะครับกับ เอช ดี เอ็ม ซี Motorcycle Thailand นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีสองคนนี้ผมก็คงยังไม่ได้มาสองนามนี้นะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ทีมผู้จัดและทีมงานทุกๆคนนะครับของ Rimba Raid เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาอีกทีนึงครับ
One hundred you see this uh from start one hundred fifty-one kilometer off road only, no have road.